เชิญชวนอย่างไรให้สนใจงาน MLM เชิญชวนอย่างไรให้สนใจงาน MLM เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าผู้ที่ตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจ MLM ส่วนมากต้องการเงินต้องการโอกาสความก้าวหน้าทางรายได้และความมั่นคงทางการเงินที่ได้รับอย่างสม่ำเสมอควบคู่ไปกับความมั่นคงของธุรกิจการหมายถึงการเจริญเติบโตของบริษัทนั้นๆ หัวข้อที่ผู้สปอนเซอร์ส่วนใหญ่มักจะใช้เสนอโอกาสหรือแบ่งปันโอกาส ให้กับผู้อื่นในขณะเข้าพบเพื่อสัมภาษณ์ก็มักจะให้ข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นมีผลิตภัณฑ์คุณภาพดีและมีจำนวนหลากหลาย มีการจัดประชุมฝึกอบรมที่ต่อเนื่องสม่ำเสมอ มีระบบการส่งเสริมการตลาดที่ยิ่งใหญ่ มีระบบการเลื่อนขั้นและเลื่อนตำแหน่งที่ดี มีระบบการจ่ายผลประโยชน์ที่ดีสูงและง่าย องค์กรเป็นผู้นำทางการตลาดที่โดดเด่น การเสาะหากลุ่มเป้าหมาย การเสาะหากลุ่มเป้าหมาย แนวทางในการหากลุ่มเป้าหมายมาเป็นดาวไลน์ในสายงานที่มี มาจากหลากหลายช่องทางเช่น 1. ติดต่อเป็นการส่วนตัวกับผู้คนรู้จัก 2. ลงโฆษณาในหน้าหนังสือพิมพ์ 3. ลูกค้าเก่าที่เคยมีอยู่ 4. ในสนามการขายตรงจากคู่แข่งขัน 5. ใช้ใบปลิวหรือป้ายประกาศ 6. สถาบันการศึกษาต่างๆ มากกว่า 75% ของการเป็นสปอนเซอร์กลุ่มเป้าหมายจะใช้วิธีการติดต่อเป็นการส่วนตัวจากคนรู้จักและจาก การแนะนำต่อๆไปจากคนรู้จักไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นทางที่ได้ผลดีกว่าช่องทางอื่นๆ การเป็นสปอนเซอร์ง่ายหรือยากขึ้นอยู่กับอะไร การเป็นสปอนเซอร์ง่ายหรือยากขึ้นอยู่กับอะไร ขอตอบคำถามแบบกำปั้นทุบดินว่าจะเป็นสปอนเซอร์ให้คนหันมาสนใจธุรกิจ MLM ขึ้นอยู่กับ 1. บุคลิกภาพของตัวเราและสภาพ ภาพลักษณ์ที่ผู้มุ่งหวังประเมินว่าเราเป็นอะไร 2. ภาพลักษณ์และชื่อเสียงของบริษัท 3. ยุคสมัยความนิยมของบริษัทรวมทั้งโอกาสทางตลาด 4. ผลประโยชน์ที่เขาจะมองเห็นลู่ทางทำมาหากิน วิธีการชักจูงและดึงดูดความสนใจ วิธีการชักจูงและดึงดูดความสนใจทีนี้มาคุย กันในประเด็นตามที่ได้ตั้งไว้ว่าจะทำอย่างไรให้คนมาสนใจงาน MLM ดังนี้ 1. ขายตัวเราก่อนก่อนจะขายโอกาส ถ้าเราให้ ดีควรอ่านในหัวข้อเรื่องจะต้องขายอะไรเวลาไปสปอนเซอร์เพื่อเป็นการฉีดวัคซีนแก้ กัน แพร่ไว้ล่วงหน้า 2 ระบุจุดอ่อนของอาชีพอื่นๆ ระบุจุดอ่อนของอาชีพอื่นๆ โดยไม่ได้ยุแหย่หรือยุยงให้ละทิ้งอาชีพอื่น เราพูดว่าจุดอ่อนแทนที่จะว่าอาชีพต่างๆเหล่านั้นมันไม่ดี เช่น ทำธุรกิจส่วนตัวมีจุดอ่อน ทำธุรกิจส่วนตัวมีจุดอ่อนคือใช้ทุนมาก เสี่ยงสูง ต้องอาศัยเวลา ต้องมีความรู้ ต้องมีประสบการณ์ และต้องควบคุมดูแล รับราชการมีจุดอ่อน รับราชการมีจุดอ่อนคือรายได้ไม่เหลือเก็บ โอกาสเรียนรู้ทางธุรกิจน้อย โอกาสใช้เวลาว่างไม่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ครอบครัวหรือสังคม ลูกจ้างขาดอิสระรายได้ ลูกจ้างขาดอิสระรายได้มีขีดจำกัด โอกาสก้าวหน้าทางรายได้และตำแหน่งเป็นไปได้ช้ามาก งานพิเศษ งานพิเศษ เช่น เล่นดนตรี ร้องเพลง ขับแท็กซี่ ต้องใช้เวลามาก อดหลับอดนอน 3 สร้างทัศนคติในแง่บวกตลอด สร้างทัศนคติในแง่บวกตลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไร เช่น พรรณนาสิ่งที่เขาจะได้รับจากงานขายและธุรกิจ MLM แจกแจงผลประโยชน์รูปแบบต่างๆ นำเสนอผลิตภัณฑ์ให้ดูแตกต่างหรือฉีกแนว นำเสนอแผนการตลาด 4 เล่านิทานหรือตัวอย่าง เล่านิทานหรือตัวอย่างคือการนำข้อมูลการเข้าประชุมหรือประสบการณ์ตรงที่ได้รับรู้รับทราบได้เห็นได้ยินได้ฟังตัวอย่างของ บุคคลต่างๆที่ประสบความสำเร็จโดยไม่ได้วัดว่าอายุมากหรือน้อยประสบการณ์เคยมีหรือไม่เคยมีการศึกษาสูงต่ำเพียง ใดใครก็ทำได้ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย 5 สร้างความฝันและความหวัง สร้างความฝันและความหวัง ความหวังเป็นความฝันของคน และผู้ที่จะไปชักชวนเขาเข้าร่วมธุรกิจกับเรานักขายตรงส่วนใหญ่มักชอบ ที่จะขายฝันอยู่เสมอ เพราะรู้ดีอยู่ว่าคนเรานั้นมีกิเลสคือมีความต้องการอยู่ในตัว ไม่ว่าจะเป็นฐานะทางการเงินที่สูงขึ้น บัญชีเงินฝากธนาคาร การเป็นอิสรภาพทางการเงิน บ้านที่ดินรถ การเดินทางการท่องเที่ยว การมีเวลาว่างเป็นของตัวเอง ความสุข ความบันเทิง รางวัลของชีวิต ความสำเร็จ ชื่อเสียงเกียรติยศ ความรู้ความสามารถที่สูงขึ้น สุขภาพที่ดีมีอายุยืน การมีส่วน ช่วยสังคม นอกจากนี้เรายังมักจะพูดกันอยู่เสมอว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่เจริญเติบโตเร็วทำรายได้ให้กับนักขายตรงอย่างมหาศาล เปิดโอกาสให้คนหลายคนคือใครก็ได้สามารถประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้น สร้างความสำเร็จโดยการช่วยให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จ ในอนาคตจะมีธุรกิจต่างๆใช้แผนการตลาดในระบบ MLM มาเป็นกลยุทธ์ในการรักษาความอยู่รอดและการเจริญเติบโตของธุรกิจเกิดขึ้นมากมาย 6 ให้ความเข้าใจว่าธุรกิจ MLM คืออะไร เป็นการให้โอกาสกับคนทุกคนว่าเขามี สิทธิคิดและตัดสินใจให้เข้าร่วมธุรกิจได้ ซึ่งไม่ต้องลำบากใจโดยการให้ข้อมูลลักษณะนี้คือลักษณะของธุรกิจ MLM 1 เราคือเจ้าของกิจการเองเป็นเจ้าของนายตัวเอง 2 มีรายได้ทันทีไม่มีขีดจำกัดและมี อย่างต่อเนื่อง 3 งานนี้ไม่ขัดแย้งกับงานประจำ 4 มีอิสรภาพและช่วยเหลือคนอื่นได้ 5 อยู่ในสังคมที่คอยช่วยเหลือกัน 6 ใช้เงินทุนน้อยไม่เสี่ยงและไม่ต้องสต็อกสินค้า 7 ไม่ต้องจัดทำบัญชีและไม่ต้องอาศัยทำเลที่ตั้ง 8 ไม่จำเป็น ที่ต้องมีประสบการณ์หรือพูดเก่ง 9 มีเวลาและมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยว 10 ได้พัฒนาตนเองตลอดเวลา 11 เป็นธุรกิจที่กำลังได้รับความนิยมและความสนใจ 12 ทำเพียง 2 ถึง 5 ปีมีรายได้ตลอดและเป็นมรดก ตกทอดได้ 7 ทบทวนความหวังและความฝัน ทบทวนความหวังและความฝันโดยให้ผู้ที่เราได้ ไปสปอนเซอร์ หรือเสนอโอกาสได้ถามตัวเองก่อนตัดสินใจโดยเราเป็นผู้ถามนำว่าเราต้องการอิสรภาพทางการเงินใช่ไหม เราต้องการหมดหนี้และมีฝัน ใช่ไหม เราอยากให้เป้าหมายชีวิตของเราเป็นจริงใช่ไหม เราคิดจะลิขิต และเปลี่ยนแปลงความชะตาใช่ไหม เราอยากพัฒนาคุณภาพชีวิตใช่ไหม การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม เราน่าจะตัดสินใจ ทางเลือกที่ดีอีกทางโดยไม่กระทบกับ ภารกิจหลักใช่ไหม เราจะตัดสินใจให้โอกาสกับอนาคตของตนเองอีกครั้งซึ่งเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม คำถามนี้สำหรับผู้ที่เคยพลาดจากธุรกิจ MLM อื่นๆมาแล้วทุกๆคน เมื่อตัดสินใจร่วมทำธุรกิจใดๆก็ตามเขาย่อม ที่จะหวังว่าเขาโชคดีที่ได้ผู้นำองค์กรที่ดีมีผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีระบบการสนับสนุนที่ช่วย ชุบชีวิตใหม่ให้ดีกว่าเดิมโดยมีผู้สปอนเซอร์และผู้นำคอยเอาใจใส่ให้กำลังใจช่วยเหลือรวมทั้งแบ่งปันโอกาสและ เวลาให้เขาได้เข้าใจและเรียนรู้แนวทางที่จะประสบความสำเร็จถึงตอนนี้ต้องถามตัวท่านเองก่อนจะ เป็นสปอนเซอร์หรือชักชวนให้โอกาสที่จะสนับสนุนช่วยเหลือใครๆเราพร้อมไหมสำหรับการสร้างคลื่นลูกใหม่ให้เกิดขึ้นในสายงานด้วยการอุทิศตัวจริงใจและไร้ข้อแม้แล้วสักวันเราจะพบรอยยิ้มของคนรอบข้างสำหรับตัวเราที่ได้สร้างฝันให้ หลายคนสำเร็จซึ่งเป็นกุศลที่น่าอนุโมทนา